สวัสดีครับพบกับช่างอุดอีกแล้วพี่น้อง วนวนเวียนเวียนอยู่กับฝาสูบอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง เมื่อนี้มีฝาสูบ แปลกๆมาอีกแล้วพี่น้อง Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ว่าซั่น สี่สูบ น้ำดันน้ำดันออกหม้อน้ำอีกแล้วพี่น้อง อาการน้ำแห้ง ถอดฝาโดยรวมออกมาเช็คแล้วก็เห็นเห็นรอย เห็นรอยมันผุน้ำแน่ อันนี้ก็ผุน้ำแน่ นี่ก็ผุน้ำแน่ ก็ดีได้ทำการแต้มเก็บแล้วก็สิไปขึ้นแท่นปาดหน้าเบิ่งว่า เนี่ย มันโกงหน่อยโกงหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวขอเวลาแต้มเบิดหนึ่งแล้วก็เราก็ไปเบิ่ง เทิงแท่นปาดเลยว่ามันโกงหน่อยโกงหลายเนาะครับ หลังจากเอาขึ้นแท่นนะครับตั้งระดับเรียบร้อยแล้ว Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับอันนี้ก็คือรอยเชื่อม รอยเชื่อมที่มันแหว่งนะครับน้ำกัด เราจะมาปาดหน้านะครับปาด ว่ามันกินหน่อยกินหลายปานใด อ่าอันนี้เป็นการใช้มีดนะครับ เป็นการใช้มีด มันเป็นฝาอลูมิเนียม อ่า อันนี้ก็กินเสมอกันแล้วนะครับอันนี้ก็โดนกินแล้ว โอเค อ่าเบิ่งใกล้ๆครับอันนี้ก็ปาดเราได้ครับเนี่ยนั่นนะปาดแล้วปาดแล้ว กินแล้ว เนี่ยครับเจอปัญหาแล้วปัญหายังกว้างอยู่ตอนนี้ก็คือ จากนี้ มาถึงนี่มีดยังบ่กินเลยครับจากนี้มีดไปกินแล้ว เดี๋ยวเบิ่งต่อครับว่าปัญหาจ่อๆมันสิ เกิดจากหม่องใดแน่เนาะ อ่าเดินช้าลงหน่อยนึงครับ ปัญหาเริ่มเริ่มเริ่มชัดขึ้นมาแล้วพี่น้องเสีย เริ่มชัดขึ้นมาแล้ว โอ้ กินหลายเติบอยู่ผมว่า ครับผมอ่าอันนี้ก็เด่นแล้วครับถือว่าเด่นแล้ว น้ำเข้าตรงนี้เนาะครับเนี่ย น้ำเข้าตรงนี้ อ่าอันนี้ก็น้ำเข้ารูนี่ครับ น้ำเข้ารูนี่ อันนี้ก็รอยช็อต อ่าประเก็ดนะครับอันนี้ก็คือ นี่แหละครับคือสาเหตุให้ในน้ำดันนะครับสำหรับฝาสูบ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งปัญหา ว่ามันเกิดจากจุดใดที่น้ำถึงดันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีครับ